ดูกันที่วอลเลย์บอลกันบ้างนะคะ นักตบสาวนครราชสีมาคิวเมนซีวีนะคะเอาชนะขอนแก่นสตาร์วีซีเข้าไปป้องกันแชมป์ได้สำเร็จค่ะ ศึกวอลเลย์บอลอาชีพเอสโคล่าไทยแลนด์วอลเลย์บอลลีกนะคะฤดูกาลนี้ที่อาคารนิมิบุตรค่ะ สนามกีฬาแห่งชาติรอบรองชนะเลิศ ประเภททีมหญิง แชมป์เก่าแล้วก็แชมป์ ห้า สมัยนครราชสีมาคิวเมนซีวีซีนะคะ ทีมแชมป์รอบไฟนอลโฟร์พบกับแชมป์สองสมัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วีซีค่ะ เกมนี้ทีมสาวแคทเดวิลนะคะ ส่งทั้งทีมชาติอดีตและปัจจุบันลงสนาม นำโดยศศิภพรจันทวิสูตรค่ะสิริมามานากิจ และออนอุมาสิทธิรักษ์นะคะ พร้อมกับลิเบโรยอดเยี่ยม โคโตเอะอิโนอุเอะนะคะ ขณะที่ขอนแก่นสตาร์วีซีทีมอันดับที่ สี่ จากรอบไฟนอลโฟร์นะคะ จัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนาม นำโดยอริสาพรพนก สุธินาภาสัง และก็ออนอนงชัยศรีค่ะ ปรากฏว่านครราชสีมาเอาชนะไปนะคะ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ก็เข้าไปป้องกันแชมป์ได้สำเร็จค่ะ ส่วนอีกคู่ในรอบรองชนะเลิศนะคะ เป็น Diamond Food ไฟเชฟค่ะ พบกับสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค เกมนี้ สอง ทีมขนผู้เล่นทีมชาติทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะ รวมถึงผู้เล่นต่างชาติลงสนามคับคั่งค่ะ โดย สอง เซตแรกเป็นสุพรีมนะคะ ที่ปิดแมตช์ไปได้นะคะ แต่ว่าจากนั้นค่ะ Diamond Food นะคะ เก็บชัยชนะใน สาม เซตหลังแซงเอาชนะได้ สามต่อสอง เซต สิบห้าต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อแปด ค่ะ ก็ทำให้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะคะ พบกับนครราชสีมาคิวเมนซี ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ส่วนสุพรีมนะคะ เข้าไปชิงที่ สาม กับมขอนแก่นขอนแก่นสตาร์วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา คู่แรกนี้จะแข่งขันกันก่อนนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นคู่ชิงอันดับที่ สาม ทีมชายค่ะเกาะกูดคาบาน่านะคะ พบกับสโมสรพิษณุโลก วี ซี โดย เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดให้ชมทั้งสองคู่นะคะ เริ่มกันตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเลยค่ะ